สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันก็มาทำบุญกับพี่เพชรอีกแล้ว วันนี้เรามาที่ไหนกันคะพี่เพชร
วันนี้มาที่วัดเมืองใหม่นะคะ
เล่าที่มาที่ไปของการมาทำบุญครั้งนี้นิดนึงนะคะ ก็โทรไปเมาส์พี่เพชรฟังว่าเมื่อคืนน่ะวันฝันเห็นคุณพ่อ ซึ่งคุณพ่อมันเสียไปประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะแล้วน้อยครั้งมากที่วันจะฝันเห็นก็เลยโทรมาเมาส์ให้พี่เพชรฟังว่าอุ๊ยฝันเห็นคุณพ่ออ่ะนานมากแล้วมันมันมันมีอะไรหรือเปล่าอ่าพี่เพชรไหน
ก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าฝันเห็นคุณพ่อที่เสียแล้วใช่ไหมคะวัน
ใช่ค่ะ
ก็เลยชวนน้องวันมาทำบุญให้ท่านค่ะ
ค่ะก็พอด้วย ด้วยความที่นานมากแล้วอ่ะวันไม่เคยฝันเห็นคุณพ่อเลยเนาะแล้วอยู่ๆก็ฝันอ่ะคือตั้งแต่ท่านเสียไปนี่นับครั้งได้ไม่กี่ครั้งแต่ที่วันฝันเห็นบ่อยๆคือคุณแม่นี่ฝันฝันเห็นแม่บ่อยมากแต่ครั้งนี้ไม่ไม่ฝันเห็นแม่เนาะฝันเห็นพ่อ
แต่ก็ทำบุญให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แล้ว ใช่ใช่วันนี้ก็ ใช่วันนี้ก็เลยถือโอกาสอ่ะตั้งใจมาทำบุญแล้วก็ได้ถวายสังฆทานแล้วก็อุทิศบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งเดียวที่เหมือนกับทำบุญหรือทำความดีอุทิศบุญให้ท่านเนี่ยน้อมโมทนาเพื่อที่ท่านจะไปสู่ภพภูมิที่ดีที่สูงขึ้นนะคะในหน้าที่ลูกที่เราพึงทำได้ณวันนี้ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพี่เพชรมากนะคะวันนี้ก็เลยได้มีเพื่อนมาร่วมบุญในวัน
ค่ะอนุโมทนา
<laughs> โมทนาบุญค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะก็ถือโอกาสมาถวายสังฆทานกับพี่เพชรนะคะ ที่วัดเมืองใหม่นะคะก็แวะซื้อก็นำมาถวายสังฆทานแล้วก็เดี๋ยวเราจะกรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลค่ะ <laughs> ตรงบริเวณด้านหน้านะคะก่อนจะเข้าไปสู่ศาลานะคะ อาของวัดก็จะเป็น องค์พระศรีวลีนะคะซึ่งเป็นพุทธสาวกนะคะที่มากด้วยลาภสักการะ อ่าอันที่เราอาจจะเคยได้ยินในพุทธประวัติมาแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ วัดเมืองใหม่อยู่ตรงเส้นพญาสัจจา อันนี้ก็จะเป็นศาลานะคะ ที่เวลาเราเข้ามาทำบุญนะคะ ที่วัดนี้ โหปรับปรุงใหม่กว้างขวางแล้วก็โอ่โถงสวยงามมากๆเลยค่ะ เมื่อก่อนเมื่อสักสองสามปีที่แล้วยังไม่ใช่เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ โหมีการบูรณะแล้วก็ปรับปรุงบรรยากาศนะคะ ภายในวัด อ่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นศาลานะคะ เมื่อก่อนวันมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็น ภาพนี้นะคะ มีการพัฒนาแล้วก็มีการบูรณะนะคะ ปรับปรุงสถานที่ อันนี้ร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่ก็ได้มีการถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กรวดน้ำนะคะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะก็เป็นมุมสักการะองค์พระศรีวลีกับพระสังกัจจายนะคะ อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของวัดเมืองใหม่นะคะ หลังจากที่ทำบุญบริเวณด้านในเรียบร้อยแล้วก็มาอธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็มากราบสักการะนะคะ พระศรีวลีด้านหน้า ทางพระพุทธศาสนานี้ก็เชื่อว่าท่านเป็น พระที่มากไปด้วยลาภสักการะนะคะอานิสงส์ในเรื่องของลาภสักการะ แล้วก็ในเรื่องของ ทานบารมีนะคะ ตามประวัติตามพุทธกาลนั่นเองค่ะ นี้นะคะวันก็ได้มาทำบุญนะคะที่วัดเมืองใหม่นะคะ อยู่ตรงถนนพญาสัจจาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้ก็ได้ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยก็ไปกรวดน้ำนะคะ ก็อุทิศให้บิดามารดานะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้ว สืบเนื่องจากคือเมื่อคืนเนี้ย คือ ฝันเห็นคุณพ่อนะคะ ก็คือคุณพ่อเนี่ยเสียไปประมาณ ยี่สิบ ปี แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยฝันเห็นคุณพ่อนะคะ โดยปกติเนี่ยวันไม่ค่อยฝันเห็นคุณพ่อตั้งแต่คุณพ่อเสียเนี่ยฝันเห็นไม่กี่ครั้ง เมื่อคืนฝันฝันเห็นคุณพ่อ คุณพ่อแบบ เหมือนไม่เข้าใจว่าท่านท่านต้องการสื่อสารอะไรหรือเปล่านะคะ ท่านก็มามาหาในความฝันแล้วก็ได้มีการคุยกัน แล้วก็วันนี้ก็เลยมีความตั้งใจจะมาทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เจ้าที่เจ้าทางวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำบุญที่วัดเมืองใหม่ค่ะ ตรงบริเวณด้านหลังของวันนะคะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ประจำวัดนะคะ ก็ได้เป็นจุดที่ให้คนที่มาทำบุญเนี่ยได้กราบสักการะปิดทอง เมื่อสักครู่ก็ร่วมบุญในการสร้างห้องน้ำไปแล้วนะคะ <laughs> ร่วมบุญในการสร้างห้องน้ำนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นการร่วมบุญโดยการทอดกฐินสำหรับปีนี้นะคะ เมื่อสักครู่ก็อธิษฐานจิตแล้วก็ร่วมบุญในเรื่องของการทอดกฐินไปแล้วค่ะ หันกลับนะคะ ตรงนี้เป็นพระประธานนะคะ เมื่อสักครู่ก็ได้มีการกราบสักการะเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศเอ่อก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของเอ่อสถานที่นะคะของวัดนี้มีการปรับปรุงอุโบสถสร้างโบสถ์ใหม่แล้วก็พื้นที่ลานธรรมบริเวณต่างๆของวัดนะคะ ผิดหูผิดตาไปจากเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วมากๆเลยค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยวันก็ได้มีการอธิษฐานจิตแล้วก็หยอดเงินทำบุญนะคะ เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์นะคะ หย่อนหย่อนอ่าเสบียงบุญนะคะ หรือว่า อธิษฐานจิตเผื่อใครนะคะ มีหลายช่องมากเลย <laughs> อุทิศให้บิดามารดาครูบาอาจารย์นะคะ เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรนะคะ มีไปรษณีย์บุญด้วยนะคะ <laughs> เมื่อกี้ทำการอธิษฐานจิตแล้วก็หยอดระเบียงบุญลงไปแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็เป็นจุดที่สามารถมาปิดทองทำบุญนะคะ ก็บริเวณด้านหลังของวันเนี่ยก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ที่ตอนนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างค่ะ สวยมากๆเลยใกล้แล้วเสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะโอ้มีรูปปูนปั้นนะคะ คล้ายๆอารมณ์นึกถึงเพชรบุรีเลย <laughs> อืม บริเวณหน้าโบสถ์นะคะ อันนี้เป็นรูป เอ่อ ศิลปะปูนปั้นที่อยู่ตรงบริเวณแนวกำแพงนะคะ